เส้นทางบันเทิงวันนี้เริ่มด้วยความปังฤกษ์ดีมีชัยของละคร2เรื่อง รหัสริษยาและเกาะรักกลหัวใจจากค่ายดาราวิดีโอที่บวงสรวงไปแล้วค่ะ รหัสริษยาละครดราม่าสืบสวน บทประพันธ์ชลาลัย เวอร์ชันนี้ได้คู่พระนางเคมีใหม่แบงค์ อาทิตย์และพิ้งค์พลอย ปภาวดี เรื่องนี้จะได้เห็นพิ้งค์พลอยสวยเฉี่ยวดุดัน พร้อมทวงแค้น และแก้แค้นทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของพ่อและแม่ รวมโดยนักแสดงมากฝีมืออีกหลายคน แค่เห็นหน้าก็รู้เลยว่าไม่มีใครยอมกันค่ะ ทั้งแพรว เฌอมาวีร์ กุ๊กกิ๊ก กชกร พิมพ์พรรณ ชลายนคุปต์ พล พูลภัทรและอีกมากมาย กำกับการแสดงโดยลอนสังวริบุตร ส่วนใครที่อยากรู้ว่ารหัสเกมแห่งความแค้นครั้งนี้คืออะไร ต้องรอไขปริศนาในละครนะคะ
ทุกๆตอนอ่ะสนุกมากเลยถามว่ายากไหมจริงๆแล้ว พี่ทุกคนน่ารักค่ะได้คำแนะนำเยอะเลยก็เลยทำให้การทำงานอ่ะ ราบรื่น
ก็มันจะไม่ยากได้ไงครับ เพราะว่าตัวละครคนนี้ครับตีกับทุกคนในเรื่อง
พิ้งค์พลอยนี่เขาตาเขาจ้องกลับ เพราะในบทเขาต้องจ้องเขาเก่ง
พูดไปดินอกซีนอะพิ้งค์พลอยสวยอะกิ๊กพิ้งค์พลอยสวยตลอดเวลา
ต้องปรบมือให้กับเจ้าพ่อโรคจิตคนใหม่ของวงการค่ะ
ไม่เลย
โอ้โหต้องดูหน้าเขาตอนเขาเล่นจริงๆแบบน้ำลายยืดแบบโอ้โหเขาจัดเต็ม
คือแค่อ่านบทเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบลุ้นไปกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งตัวนางเอกนี่คือเอาใจช่วยสุดๆมากๆเลย
แต่ว่ารหัสอย่ามาหลอกถามนะฉันไม่บอกหรอก
รหัสริษยาถ่ายทำเสร็จแล้วรอชมการเชื่อเฉือนสุดเข้มข้นได้เลยค่ะ อีกหนึ่งรสชาติเกาะรักกลหัวใจ ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้สยามสังวริบุตรนั่งแท่นกำกับเอง โดยได้บลิว วรพล เนย ปภาดา โอ๊ต รัฐธีและน้องใหม่เจนนี่ ชยิสรา ไทยซูเปอร์โมเดล 2019 มาประเดิมละครเรื่องแรกค่ะ พร้อมกับนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากันแน่นเลยค่ะ พบกับเรื่องราววุ่นๆของเจ้าของรีสอร์ทสาวปากกล้า กับเพลย์บอยหนุ่มปากร้ายที่มีหลานชายตัวแสบคอยเป็นกาวใจ นี่ค่ะ น้องฟูกะเด็กชายพลวัฒน์มารับบทนี้ เรียกว่าสร้างสีสันให้ทุกคนทั้งในจอและนอกจอเลยค่ะ
ครบรสมากสีสันนี่อยู่ที่คนนี้ค่ะ คนที่ยืนอยู่ข้างหน้านี้ จะเป็นตัวที่ทำให้เรื่องราวนะในเรื่องแบบสดใส ค่ะ
น้องอะไรครับ
ฟูกะครับ
รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นปาวานครับ
ซนไหม
สนค่ะ
แล้วตัวจริงเราซนไหม
ก็สน
อ๋อ พี่บิวหล่อไหม
หล่อ
พี่โอ๊ตหล่อไหม
Mood and tone ของเกาะรักกลหัวใจก็จะเป็นดราม่านิดหน่อยนะครับแล้วก็มีความเป็น romantic comedy หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ได้เจอแบบเพื่อนๆน้องๆครับหน้าใหม่หน้าเก่าเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าอย่างส้มทันซินี <laughs> ฝากละคร New Gen ของพวกเราด้วยนะครับ
รอติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองเรื่องในข่าวบันเทิงช่อง 7 HD นะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนอยากดูละครย้อนหลังพิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดีคลิกดู Bugaboo TV